ทางไปถ้ำเขาเต่านะครับผมเขียนไว้อยู่ว่าถ้ำเขาเต่า มองเห็นไหมครับเนี่ย โอเคเอาตรงไป ด้านข้างเป็นอะไรครับเนี่ยทะเลหรือคลองระบายน้ำ หนังสือสวดมนต์ ป้า ป้าที่อยู่ใน พระยูไลเมื่อกี้ให้มานะครับ ถ้ำเขาเขาเต่านะครับผม โอเคถึงแล้วถ้ำเขาเต่า มี ใช่พระสังกัจจายหรือเปล่าครับเนี่ย ขี่มังกรนะครับเนี่ย ถ้ำเขาเต่าเข้าไป ด้านในครับผม ด้านในนะครับ พระหลวงพี่นำมาเลยนะครับ โอ้วิวดีมากนะครับที่นี่ วิวติดทะเลเลยครับเป็นวัดติดทะเลนะครับ ที่พักติดทะเลหรือจะสู้วัดติดทะเลนะครับผม
ไปใช่ไหมคุณโยมแล้วก็พอถึงพระที่อยู่ข้างล่างนะ พระอยู่นะคุณโยมก็อ้อมหลังพระไปมีบันไดขึ้นไป ก็ขึ้นตรงไปเรื่อยๆพอถึงสามแยกบันไดสามแยกอ่ะให้คุณโยมเบรกขวาแล้วก็ตามทางไปเรื่อยๆพอเห็นแทงน้ำก็อยู่ทางซ้ายมือคุณโยม
ขอบคุณมากครับ
ครับคุณโยม แล้วคุณโยมไม่ได้เอาน้ำมามั้งเลยเหรอ เหนื่อยนะ เหนื่อยนะ
นี่เป็น ด้านล่างนะครับ เป็นถ้ำหรือเปล่า มี ด้านข้างนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับผมเดี๋ยวมาดูวิวตรงนี้ก่อนนะครับ
พระคุณเจ้าบอกขึ้นไปพระองค์ใหญ่เหนื่อยนะไม่เอาน้ำมาเลยเหรอ
เออเดี๋ยวไปเอาน้ำมาขอพระ <laughs> โอเค นี่ครับผมวิวโอ้โหสุดๆนะครับวิวสำหรับเหมาะมากๆอันนี้มันหัวอะไรเนี่ย หญิงดูดิ นี่เขาตั้งใจปั้นปะ
ตั้งใจ
มัน
ตั้งใจเลยแหละ
หัวสุนัขนะครับ นี่ฮะติดทะเลเลยครับผม ทางเดียวกับกับที่หลวงพี่เมื่อกี้บอกปะ
ไม่ค่ะอุ้ย
ไม่ใช่ใช่ไหม
พี่ตัวเบลอเลย
จระเข้นะครับผม
อยู่น้ำเค็มซะด้วยสิ
จระเข้น้ำเค็ม ไหนขอ ดูหน่อยนะครับดูจระเข้กันนิดนึง อุอุตะอุตะอุตะเอา ตัวอะไรเนี่ย <coughs> จระเข้น้ำเค็มนะครับ <coughs>
นี่
นี่ครับวิวทะเลเห็นป่ะ สวยไหมวิวทะเล
เดี๋ยวเช็คเอาไว้
ฝนตกปล่อยๆกำลังชุ่มชื่น ไหนลองมาริม
นี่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  ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองนะครับไม่ใช่จระเข้นะครับอย่าเข้าใจกันผิด ต้องเข้าใจด้วยนะครับผม อือฮึ นี่ครับ องค์พระใหญ่นะครับผมบิ๊กบุสต้านะครับ บิ๊กบุสต้า นะฮะเรา เราดูข้างล่างก็พอมั้งเนี่ย <laughs> นะ ขนาดพระท่านบอกนะครับคนพื้นที่บอกว่าเหนื่อยนะครับเราก็ไม่ควรไปนะฮะ เพราะว่ามันคงจะไกลแล้วก็เหนื่อยนะครับ นี่นะฮะเขาเต่าแท้จริง นะครับผมอันนี้เป็นพระอ้าว กราบจากด้านล่างก็แล้วกัน
ไม่เห็นองค์พระเลย
อ่าโอเคงั้น ไม่นี่ไง มีหลาย แบบมากนะครับผม โอเคจบก่อนนะครับ